สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเอามาดูครับวันนี้ก็ หาทำคลิปแหละครับท่านผู้ชมคนชอบพระเครื่องเนาะ กระตุ้นความชอบของแต่ละคนท่านผู้ชมนะก็ทำคลิปหลากหลายแหละครับ creator ก็ต้องมาทำคลิปเนาะ ส่วนใหญ่ทาง AI หรือว่าทาง ช่องสีฟ้านี่ชอบเหลือเกินให้ผมทำคลิปพระถ้าไปกินข้าวไม่มีใครดูหรอก <laughs> ไม่รู้เป็นไรไม่รู้ โอเค ก่อนจะดูก็เนี่ย ประกาศเนี่ย สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดชลบุรีเขต1ชมรมพระเครื่องแปซิฟิกปาร์คศรีราชาขอเชิญร่วมงานประกวดพระเครื่องศรีราชาครั้งที่ 16 มหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่อง เหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังทั่วประเทศ ในวันที่ 26 ถึง 27 เมษายน 2568 ณ ศาลาประชาคมอ่าวอุดมติดม.เกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ท่านชัยทัศน์เตชะไพบูลย์ ที่ปรึกษา คุณศักดิ์ชัยเบญจผ่องวัฒนา ประธานจัดงาน คุณคมสันชาญชัยวรวิทย์ โอเคนะท่านผู้ชมนะคุณชาญวิทย์วราวุฒิคุณแชมป์ศรีราชา นะครับนี่ก็โอเคนะท่านผู้ชมนะ ประธานประสานงานก็คุณนิคมโรจน์สุทธิวัน พี่เล็กศรีราชา คุณมาริสาวราวุฒิคุณเมศรีราชานะครับโอเคนะครับ ทีนี้ก็ นี่แหละครับเป็นงาน ของสมาคม 26 21 ครับงานสมาคมใหญ่เนาะพี่เนาะโอเคมาดูพระกันทีนี้ นี่แหละครับอย่าลืมนะครับนี่26 27นะครับ แบบนี้เลยท่านผู้ชมงานใหญ่งานใหญ่งานสมาคม หมดเวลาไป นาทีกว่าๆแล้วอันนี้ขอพี่เขาให้ผมไปหนึ่งเล่มนะครับ เดี๋ยวขอวางก่อนนะ วางก่อน มาดูว่าผมมาดูพระนะท่านผู้ชมนะก็อุดหนุนพี่ๆกันไปตามภาษาคนเล่นพระแหละครับถ้ามีมุมก็ต้องจัด อันนี้เป็นพระผงสมเด็จพุทธชินราชนะครับงานผูกพัทธสีมาวัดบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี2506อันนี้ไม่รู้ผ่านหรือไม่ผ่านผมก็ไม่ทราบหรอกท่านผู้ชมผมดูหิ่งๆผมเลยเช่าเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นศิลปะ ปีลึกพอสมควรแหละครับตรงปีอยู่แล้วแหละนี่นะ ก็ผมดูชอบเลยนะครับเบื้องต้นนะครับไม่เคยผ่านมือเลยแต่ว่าดูเบสิกเอาเนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่เหรียญแบบนี้ท่านผู้ชม ครับได้ไป1เหรียญแล้วล่ะนะครับ นี่ อันนี้ปีลึกนะปี06นะ เนื้อเป็นเนื้ออัปปาก้าล่ะดูจากหน้างานเนี่ยนะซื้อแล้วนะท่านผู้ชม นะครับส่วนอันนี้นะครับ อันนี้เป็น โอ้เสียงรถเสียงรถ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นรับเสด็จนะครับ ปี36นะครับผ่านหรือไม่ผ่านก็ดูกันเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ ว่ารุ่นนี้ก็เก๋ดีนะครับรุ่นนี้ นะครับ ผมก็ไม่ใช่สายตรงเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับเช่าแล้วก็จบกันไป นะครับ นี่ครับผ่านไหมท่านผู้ชมดูชัดๆนะครับนี่แหละโอเคไหมนะครับ นี่แต่ว่าส่วนตัวผมก็ดูโอเคแหละครับดูชอบแหละนะ ครับท่านผู้ชม ดูนะครับแบบนี้นะ นี่ขอบตัดนะครับ อันนี้มีรอยประมาณนี้แหละโอเคครับเป็นผ้าบ้านๆหิ่งๆนะครับ รายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับ หลวงพ่อแพรผมดูชอบเลยนะครับ หลัง เนี่ยลักษณะเนี้ยถุงเงินเนี่ย นะครับเห็นไหมครับ นี่เขาว่ายอดนิยมนะหลวงพ่อแพรพระพิกุลทองเนี่ยเป็นพระเกจินะครับชื่อดังแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาทั่วฟ้าแผ่นดินไทยเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะแบบนี้คล้ายๆกับเนี่ยคล้ายๆขวัญถุงเนี่ยนะเหรียญเนาะเขาเรียกว่าเหรียญโภคทรัพย์มหาสมบัตินะครับท่านผู้ชมเป็นกระไหล่ทองรองนิกเกิล อันนี้ผมดูชอบเลยเนาะประมาณนี้แหละท่านผู้ชมนะครับ เราดูเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมเช่าแล้วแหละนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นลักษณะทรงจอบทรงเจ้าสัวหลวงปู่ม่นนะครับ นี่ครับก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม นี่เอาไปดูพระเบสิกพระหิ่งๆนะหลวงปู่นี่เก่งเหมือนกันนะครับหลวงปู่ม่นนี่นะครับท่านผู้ชม นะครับโอเคนะครับได้ไปทั้งหมด5รายการนะครับโอเคนะจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับถึงอัดนะท่านผู้ชมนะถ้าผมไม่ค่อยได้อุดหนุนผมจะไม่อัดนะ ก็ อันนี้ยังไม่รู้ที่ <laughs> อันนี้ยังไม่รู้ที่เลยไม่ได้จบตัวเลขลูกพี่ไปนะครับนี่ นะครับอันนี้ไม่ทราบจริง อันนี้เป็นเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวตัดแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าไอ ความจำผมก็มีประมาณนี้แหละนะครับคลิปเก่าๆผมก็ยังไม่ได้ลบเพราะผมก็เสียดายเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ดูชอบเลยนะครับ หลวงพ่อแสงนะครับเป็นพระหิ่งๆ แต่ไม่เคยผ่านมือไม่ทราบว่าเล่นหากันยังไงนะท่านผู้ชมนะ บางอันเราก็ไม่จำเป็นจะต้องทราบหมดทุกอย่างนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ อันนี้หลวงพ่อเงินนะครับ พ่อเงินนี่ไม่ทราบจริงๆนะครับท่านผู้ชมเด้อไม่ได้เช่าไปหรอก อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเนี่ยเหรียญเก่าแล้วล่ะ เหรียญเก่าแล้ว นะครับหลังตาแผ่นดินไหมหรือว่าหลังอะไรเอ่ยแบบเนี้ยเป็นห่วงเชื่อมประมาณนี้แหละนะครับก็เอาไว้ศึกษาดูงานกองกระสาบนะครับ นี่มี2เหรียญเลย นะครับมี2เหรียญเลย นะครับ ก็ถือว่าชุดนี้ก็มีคนเล่นนะท่านผู้ชมนะมีคนเล่นนะเหรียญ เนี่ยลักษณะเหรียญคุดเหรียญแบบนี้มีคนเล่นนะครับก็จะมีหลากหลายกลุ่มนะคนเล่นเหรียญนะท่านผู้ชมเนาะ เล่นเหรียญเราก็ต้องเขาเรียกว่าเสพสินท่านผู้ชม เนี่ยอย่างนี้ก็ นะครับ นึกถึงความเก่าความหลังจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยเวลาเรา เล่นเหรียญเลยไม่ใช่ว่าเราเล่นซื้อขายอย่างเดียวนะท่านผู้ชมเราก็จะไปดูว่าสมัยก่อนเป็นอย่างไรประวัติการจัดสร้างเป็นอย่างไรเนี่ยก็คิดถึงความหลังก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ไปก็ เขาจะนำประวัติศาสตร์มาบ่งบอกในเหรียญนะท่านผู้ชมนะเนี่ยอย่างเหรียญเนี้ยนะครับ อ่ะไม่เกี่ยวกับเก๊หรือแท้นะท่านผู้ชมนะอย่างเหรียญเนี้ยก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอย่างเงี้ยเห็นไหมครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นรับเสด็จอย่างเงี้ย วันที่28 มิย.36ก็น่าจะเป็นการ น่าจะเป็นการรับเสด็จเนาะรุ่นนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะก็เลยเขียนว่ารุ่นรับเสด็จนะจริงเท็จประการใดก็ต้องไปดูอีกรอบนึงนะถ้าผมกล่าวพลาดอะไรก็ต้องกราบขออภัยเห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะเป็นพยานวิทยาคมนะครับเห็นไหมครับวัดบ้านไร่นะครับแบบนี้เลย นะครับก็จะเป็นประมาณนั้นแหละครับท่านผู้ชมนะเขาจะบอกอยู่ในเหรียญเนี่ยข้อดีของเหรียญคือเราจะทราบนะครับวันจัดสร้างปีจัดสร้างนะครับ นี่ก็พ่อแพรเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคเรามาดูฝั่งนี้จะหมดเวลาแล้ว นี่เป็นเหรียญอะไรเอ่ยหลวงปู่บุญเรือง หลวงปู่บุญเรืองปราจีนบุรี นะครับ โอ้พระปราจีนมาอยู่ชลบุรีก็มีนะเนี่ยเยอะเลย นะครับหมดเวลาแล้วท่านผู้ชมหมดเวลาแล้วนะครับโอเคนะครับก็ได้กันประมาณนี้แหละนะครับนี่สายปราจีนบุรีโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเอาไว้นะครับ ท่านคอมเมนต์อย่างสุภาพหรือว่าส่งสติกเกอร์เวลาผมทำคลิปคลิปจะเด้งไปหาท่านก่อนใครนะครับสวัสดีสวีดัสครับผม โอ้ฝั่งนี้ยังไม่ได้ดูเลย <laughs> ฝั่งนี้ไม่พอละไม่รู้เลยนะโอ้ยเอาโอเคท่านผู้ชมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม